สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาวัดท่าไม้ ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครกันนะคะ
โอ้สวยนะ อืมสวยสวย
ผ่านอุโมงค์คุณยายผ่านอุโมงค์
หาอุโมงค์น้ำ
อุโมงค์เขาเปิดอยู่ไหม
เปิด
มีน้ำฉีดเหรอ
ไอ้แต่ไม่น่ามีอะ มันเลยแห้ง
นั่นเลย
เออ
ผ่านตามธรรมเนียมป่ะ
โอ้ไม่มีแล้ว มันเลยแห้ง
เออดูให้
โอ้ยคัน อือหือ ก็สวยนะ โอ้โหชอบเพลงเนี้ย อือหือ สวยจุง
คุณยายซื้อดอกไม้ธูปเทียน
ซื้อ ซื้อ ผู้ชายซื้อ ซื้อพี่ ไปก็ไหว้เดียว สวยเนี่ย
มันมันดูเหมือนแบบ แดดมาจากข้างหลังผมไม่เลย
ย้อนแสงไง
เออเออ
เนี่ยอย่างงี้หน่อยเออทางเงี้ยสวย โอ้โหอันนู้นเขาสวยน่ะ ท่านพ่อท้าวมหาพรหมชินบัญชง
มาไปไหว้กัน
ไป
ไปไปดูไปดู
เหมือนนั่งก็อย่าง
เออเออ
ไม่เห็นก็มีดอกไม้ว่าง
อะไรใช่ งงแสดงว่าเขาไม่ใช่ไม่ได้เอาขึ้นมา <laughs>
อันนี้อาคารอะไร
บ้านเขาเหรอ เหมือนบ้าน
หม่อมหลวงใช่
แล้วแบบบริจาคที่สร้างวัดสวย
บ้านหม่อมหลวง ปิยาพัฒน์ภิรมย์ภักดี โอ้โห
อ้าวเหรียญนั่งด้วยนะมีเอาด้วย ตะโมมีเหรียญบ้างไหม
โหชอบไอ้นี่เขาอะ พระวัด ตกกระจาย ไวนิวท่านเหมือนมากเลยอ่ะ มันก็พระยืน
ไหนอ่ะ
ไม่มองเลย
นู่นนั่นนี่
รามเกีย
คลายริ้วรอยขุมขนกว้างก็จะกระชับขึ้นนะคะทำให้ผิวหนังที่เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยหลุด
โหรามายามาจากอินเดียเลย
ผิวหน้าและ
อะไร
ผลิตภัณฑ์อินเดีย
รามายา
รามายา โอ้
โอ้ยใหญ่มากเลย
พันใหม่เหรอ
จะสร้างที่ไหน แต่ก็ไม่ค่อยใหญ่มาก
ศูนย์รวมพญานาค
อ๋อป่าพญานาค
โอ้เขาติดแม่น้ำด้วยนี่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นู่นซื้ออาหารเนาะ
ไม่ไม่ไม่ฟัง
โอ้โอ้
ชึบ ไม่ค่อยเยอะเท่านี่ หายสูง
อิ่มแล้วโอ้น้ำมันแรง
ไม่ค่อยเยอะ
อืม อืม
แต่เราก็ต้องขึ้นสะพานนั่นแหละ
เหรอ
กินเยอะ ที่อะไรนะที่อ๋อที่ปล่อยปลา ปล่อยไปก็เป็นอะไรวะ
อืม อาหาร
อาหาร เออแต่ว่ามาแก้เขาเก่งมาก
อืม ชอบความต้นไม้เขาอะต้นไม้สวยๆกันเลย
ดีมีร้านอาหารอยู่
อืม
กินข้าวที่นี่เลย
อืม อื้อฮือ อืม นี่เป็น ให้คล่องตัวทุกประการ
เอาดูก็เลย
อ๋อให้ร่ำรวยนะลูกอ๋อ วัดท่าม้า สวยเนาะ
เอาดูก็หลบ
ไปอ่ะ
สวนนงนุชหรือเปล่าวะ
เออ นางคุ้ม
เผลอๆสวนนงนุชมาจัดให้หรอกเขารวย
อืม
ต้นนางคุ้มอะกูชอบอยู่ในน้ำ
อืม ดู คืออะไรอะเข้าไปได้ไหมถ้ำอะถ้าได้อยู่ไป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 
ได้เข้าไปดิ
เฮ้ยแหบอกเหรอ โอ้โห นี่คืออะไร อุ้ย ที่เขาทำพิธี เชี่ยกูตกใจเลย
ถ้าเกิดก็ที่เขาไว้ศพทำไง
สตันไปห้าวิเลยเมื่อกี้อุ้ย
ถ้าเกิดไว้แต่งงานศพทำไง
เออ
อยู่นี่เหรอ
ไปทำพิธี
เขาทำอยู่แล้ว
ไม่หรอก
ห้องถ้ำย่อย
อ๋อ
โอ้โหข้างในเป็นถ้ำทองคำ
อืมสาธุ โอ้ยเนี่ยต้นไม้เขาสวยๆกันเลยเนี่ยไม่เนี่ย
อะไรที่เขา
ไปเอา <laughs> ไม่ได้มอง โอ้โห อืม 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 อืมอลังการ โอ้โหอลังการมากสาธุ อืม โอ้โห อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ